ถ้าคิดคอนเทนต์ไม่ออกวันนี้เรามาทำคอนเทนต์กวาดบ้านกันนะคะทุกคน งานบ้านเป็นงานที่มีให้เราทำได้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างจานงานครัว ถ้าเราขยันตัดคลิปขยันถ่ายคลิปเราก็จะมีคลิปลงทุกวันค่ะ สิ่งที่มันยากก็คือการตัดคลิปนี่แหละค่ะทุกคน เพราะว่าเราต้องใช้เวลานะคะ การถ่ายคลิปคนเดียวก็ต้องมีขาตั้งกล้อง แล้วก็ต้องคอยยกไปยกมาเดินเข้าเดินออก ถ้าเรามีตัวช่วยที่ดีก็จะทำให้งานของเราราบรื่นและทำเป็นไปอย่างง่ายดายนะคะ ก็จะทำให้การถ่ายคลิปของเราง่ายกระชับฉับไวเคลื่อนย้ายสะดวก เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ ก็ควรจะหาขาตั้งกล้องมาเป็นผู้ช่วยสักหนึ่งอันนะคะ แต่เชื่อเถอะมีตัวเดียวไม่พอหรอก มีตัวที่หนึ่งก็ต้องมีตัวที่สองตัวที่สามไปเรื่อยๆนะคะ ว่าแล้วก็รีบๆกวาดกันเนาะ เดี๋ยวเราจะรีบไปตัดคลิปอีก กว่าจะกว่าจะกวาดบ้านเสร็จกว่าจะตัดคลิป กว่าจะได้ลง มันไม่ได้ง่ายแล้วก็มันไม่ได้ยากเกินไป เพราะว่าคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้นะคะ เอามาฝึกถ่ายฝึกทำฝึกตัดต่อคลิปไปด้วยกันนะคะทุกคน